Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่องสนุกซ่าปาจิงโกะกับหนูอีกเช่นเคยค่ะ เย้ นักช็อปในตำนานทุกคนค่ะ พร้อมหรือยังหนูรู้ว่าทุกคนอาจจะชอบหรือไม่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าทำทุกเดือนเลยแล้วก็จะทำต่อไปนะคะสำหรับคลิป Unbox ค่ะ เราเดินทางมาถึง Unbox อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วค่ะ เย้ ดีใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือบางอย่างก็คือมีการ Unbox ไปแล้ว แกะใช้ไปแล้วนะคะ ขอโทษจริงๆจำเป็นต้องใช้นะ ก็เลยรวบรวมมาเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้ช้อปปิ้งมาอีกหลัง หก เดือน หก ก็จะมา part สองนะคะ แต่อันนี้คือ Unbox อี พี สิบสอง part หนึ่ง นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปช็อปอะไรมาน่าสนใจหรือเปล่านะคะ ไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาเริ่มกันที่ถุงแรกก่อนนะคะทุกคน จื้อดึงแดงขนาดนี้น่าจะเดากันออกแล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นุกไปได้มาจากร้าน Beautrium นะคะ เพราะว่าร้าน Beautrium เนี่ยเขา Mid Year Sale กันอย่างแรงมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะต้องไปจัดของสวยๆงามๆตามภาษาคนรักสวยรักงามอย่างเรานะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ถุงแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นถุงเล็กนะ มีสองถุงมาแบบฉ่ำโบ๊ะ ดูสิว่านุกไปตามอะไรมาบ้างนะคะ หยิบอันไหนนั้นจะพูดถึงอันนั้นนะทุกคน อันแรกนะคะอันนี้จะเป็นของแฟนนุกนะคะ จะเป็นตัวมาร์กปากอะทุกคนของ Beauty Bright Beauty Bright ก็มา Baby Bright นะคะ ก็จะเป็นสูตรมะเขือเทศแล้วก็สูตรพีชนะคะ นุกเห็นนางชอบซื้อมาก ไม่รู้ว่าใช้ดีไหมจะแอบจุกมา ถ้าดีไม่ดียังไงก็คงจะเห็นคลิป Favorite นะคะ แล้วก็อีกสองอันนะคะ จะเป็นตัวเจลลี่มาร์กใต้ตานะคะ ของ Baby Bright เหมือนกันสูตรมะเขือเทศ ส่วนตัวอันนี้คือใช้ดีนะทุกคนเคยใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกชุ่มชื่น เออ รู้สึกชุ่มชื่นนะคะ ก็เลยแบบว่าชอบนะคะ อันนี้เป็นการซื้อซ้ำ เขาจัดโปรที่บิวเทียมเราก็เลยจัดมาเลยนะคะ คนละอันกับแฟนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นเมคอัพนะคะ อันแรกเป็นจื้อดึง ที่เขียนคิ้ว all time favorite ของนุก แล้วก็ recommend มากๆเลยสำหรับ Sasi by ศรีจันทร์นะคะ สำหรับสีคิ้วนุกนะคะ ก็จะเลือกมาให้มันพอดีกับผมเนาะ เป็นคนผมเข้มก็เลยเลือกมาเป็นเบอร์ ยี่สิบ สี Dark Brown อันนี้เป็นการตุนสต็อกนะทุกคน เพราะว่านุกอะใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ แล้วเขามีหนึ่งแถมหนึ่ง นุกก็เลยซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็จะบอกต่อสำหรับสาวๆที่อยากได้ดินสอเขียนคิ้วหัวเล็กนะคะ แล้วก็ไม่แข็งเกินที่จะสักคิ้ว แล้วก็ไม่นิ่มเกินที่จะหักง่ายก็ลองดูเป็น Sasi นะคะ ยิ่งตอนนี้บิวเทียมมีโปรรีบตุนเลยสำหรับสาวๆผิว ผิวก็มาว่า ผมสีอ่อนก็มีให้เลือกก็ลองไปดูที่เข้ากับสีผมนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นจื้อดึง สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้นะคะ อะไรอ๋อเวเป็น อายแชโดว์นะคะ แบบ mini eyeshadow นะคะ ของแบรนด์ ทู พี Original นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ Oh My Eyes นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพวกตระกูลเดียวกับ Oh My Blush Oh My อะไรที่ติด favorite ของหนูนะคะ อย่างเช่น Oh My Blush ที่เป็น contour ที่ยังไม่มีอะไรลุมน้องเขาได้นะคะ พอดีเขาจัดเหลือ สามสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม เก้าสิบเก้า เราก็เลยหยิบมาเลย แล้วก็ลอง test สีนี้สวยมากนะคะ สำหรับเบอร์ ยี่สิบสาม Milky Way เดี๋ยวเราจะมาสวอชให้ดู หนึ่งชิ้นให้ปริมาณมา หนึ่งจุดหก กรัมนะคะ ก็คือใช้ได้จุกๆไปเลย และจัดโปรแบบนี้เราจะไม่ซื้อมันไม่ได้นะคะ นี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ เล็กๆพกพาง่าย เปิดยากมากนะคะ ครั้งแรก จึ้ง นี่ สีสวยมาก ขอสวอชให้ดูก่อน เห็นปะ น้องไม่ค่อยแบบว่า pigment น้องแน่นอยู่นะคะ ไม่ค่อยเป็นฝุ่นนะ หรือเปล่า อุ๊ย มันก็แอบเป็นก้อนอยู่นะทุกคนเนี่ย เออ มีความเป็นก้อนอยู่ถ้าเกิดเราแต้มมาเยอะเกินนะคะ แต่จริงๆอ่ะ สามารถทานี้ไปทำงานสีเดียวก็คือได้เลยนะ แบบ bright หรือเอามา wing ใต้ตา หรือหัวตาใดๆเป็น dolly eye นะคะ ก็เลือกมานะ เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม ออกแชมเปญแชมเปญนิดนึงสวยมากนะคะ แล้วก็ อายแชโดว์อีกอันหนึ่งที่ซื้อมานะคะ เป็นตัว mini shadow ของ โฟร์ ยู ทู อันนี้เขาก็เซลล์เหมือนกันนะคะ นุกเลือกมาเป็นเบอร์ สิบ นะคะ อันนี้น้องจะมีความเป็นแบบเนื้อ matte matte น้ำตาลน้ำตาลที่เขาคิดมาให้แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ คือสามารถใช้สองสีนี้จบสวยแล้วออกจากบ้านได้เลยนะคะ ก็เลือกขออนุญาตยังไม่แกะแล้วกันนะ อันนี้รู้สึกจะเซลล์เหมือนกันมั้งแบบหลักสิบนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นจื้อดึง อันนี้คือชอบมาก แล้วก็เดือนที่ผ่านมาหนูก็ซื้อมานะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ แต่ดันซื้ออีกอันนึงผิดมา คืออยากได้สี matte แต่ไปสั่ง shimmer บ้าบอนะคะ เราก็เลยต้องไปจัดเออสี matte ที่อยากได้มานะคะ อันนี้เป็นของเมลินดานะคะ Pop Eye Stick เบอร์ที่นุกซื้อมาจะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เนื้อ matte นะคะ คือมันสวยมาก อุ๊ยแรงอะ คือแบบเปิดออกมาแล้วน้องก็กระเด้งเลยคุณแม่ ทำไมอะ ทำไมไม่มีบุญกับเรื่อง Eyeshadow Stick อะนะ ซื้อในช็อปนะ เนี่ย <sighs> คือทำไงดี ฉันเพิ่งแกะเลยทุกคนเห็นไหม นี่คือความดีหนึ่งอย่างของการ Unbox นะคะ เออ โอเค เดี๋ยวจะมา test ดู น่าจะใช้ได้แหละ แต่ต้องระวังนิดนึง นี่ เห็นปะ สีแบบสวยมากนะคะ แล้วก็นุกมีเบอร์สี่สี matte อยู่แล้วนะคะ คือใช้ด้วยกันน่ะ ปังจึ้งแน่นอนนะคะ อันนี้นะ ก็คือช็อกมากตอนเปิดมาแรกๆ ต่อไปนะคะ เป็นลิปที่นุกตามมา คือนุกอยากได้นานมากๆ แล้วก็รอเวลานี้ และเวลานี้ก็มาถึงแล้ว นั่นก็คือเวลาที่เขาจัดโปรลดนั่นเองค่ะ สำหรับ จื้อดึง อันนี้นะคะ เป็น Sasi Sugar Lash Lip Tint นะคะ Volume สอง อันนี้เป็นเบอร์ลิ้นจี่นะคะ จริงๆอ่ะ มีสองสีในรุ่นนี้ที่นุกอยากได้ก็คือลิ้นจี่กับลำไยนะคะ แต่ว่านุกรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีลิปโทนนูดที่เป็นอมส้มอมน้ำตาลเยอะแล้ว ก็เลยเป็นโทนนูดอมชมพูดีกว่า ก็เลยจัดน้องลิ้นจี่มานะคะ คือน้องอะสวยมาก อุ๊ยกลิ่นหอมมากนะคะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดู เออเนี่ยเห็นปะ มันเป็นชมพูนูดที่สวย คือทาสีเดียวก็สวย หรือทาผสมก็สวย ก็เลยจัดมานะคะ เพราะว่าเราอยากได้อยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็มาถึงก็คือวันที่น้องลดราคานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นถุงใหญ่ของ Beautrium นะคะ อย่างแรกก็เป็นอันนี้เลยค่ะ ยาสีฟัน Skylab นะคะ ส่วนตัวคือฉันโดนตกเพราะพรีเซนเตอร์ แต่แฟนฉันบอกว่านำไปดูรีวิวมา เขาบอกว่าใช้ดีใช้จึ้ง ก็เลยอ่ะ ลองดูสักหน่อย เพราะว่ายาสีฟันที่บ้านกำลังจะหมดพอดี ถ้าเกิดใช้และชอบ หรือว่ารู้สึกลมหายใจสดชื่นอะไรยังไง คงจะได้มาเมาส์ใน favorite นะคะ แต่ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าไม่ชอบนะ เดี๋ยวถ้าเกิดในห้องน้ำหมดเมื่อไหร่จะหยิบไปใช้แน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโลชั่นที่ชอบมากๆๆๆๆๆนะคะ แล้วก็เป็นการซื้อซ้ำ เพราะอันนี้ใช้อยู่นะคะ จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดมาสำหรับวาสลีนนะคะ ตัว Healthy by Superfood Fresh Lock กลิ่นพีชนะคะ เพราะว่านุกอะเป็นคนคลั่งพีชมากๆ เป็นสาวกพีชมากๆ ชอบอะไรก็ตามที่เป็นกลิ่นพีชนะคะ และโลชั่นตัวนี้ชุ่มชื่นดีมากทุกคน ทาตอนกลางคืนนะคะ แล้วผสมกันกับตัว บี สาม นะ ไม่ขาวเอาตีนมาถีบบอกเลยอีตัวนั้นนะ อี บี สาม นะคะ มาถึงตัวนี้นะ ตัวเนี้ยคือช่วยเรื่องความกระจ่างใสยังเห็นผลได้ชัด หนึ่ง เดือนคือยูเห็นเลยว่าผิวมันดูสว่างขึ้นจริงๆนะคะ แต่สำหรับตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวชุ่มชื่นนะคะ ก็คือใครที่แบบนอนห้องแอร์ไม่อยากให้ผิวแห้งนะคะ ลองได้เลยและที่สำคัญกลิ่นพีชหอมมากนะคะ เวลาทาตอนนอนนะมันฟินสุดๆไปเลย และเรานะคะก็ใช้สิทธิ์แลกซื้อที่ Beautrium มาสองชิ้นตรงเคาน์เตอร์นะคะ อันแรกเป็นสำลีของเอเม่อันนี้ใช้ดีอยู่แล้ว แล้วก็เปิดใช้สำลีที่บ้านแล้วก็เลยซื้ออันนี้มาสำรองไว้ แล้วก็เผื่อเดินทางไปบ้านที่ต่างจังหวัดก็จะพกไปนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งคือเราดูพี่ปาล์มช่องปาล์มปาริเอนะคะ แล้วเราก็เห็นพี่เขาบอกว่ากันแดดตัวนี้มันเลิศมาก แล้วทีนี้เขามีจัดโปรพอดีแต่ว่าเป็นไซส์แบบซองเอามาทดลองใช้ก่อนนะคะ ว่าแบบเอ๊ะเราจะชอบไหม เพราะว่าเราก็เป็นคนผิวหน้าคนละแบบกับพี่ปาล์ม เพราะว่าพี่เขาจะออกแบบโทนแห้งใช่ปะ แต่ผิวหน้าเราเป็นผสมค่อนไปทางมันนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่ม ผสมแห้งงงกับผิวตัวเองมากเปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศสุดๆนะคะ ก็เลยลองดูสำหรับจื้อดึง อันนี้นะคะเป็นครีมกันแดดของ โอ ดี บี โอ ตัวดัง แล้วก็ตัวที่ขายดีของเขานะคะ เป็นโยเกิร์ต sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อกันแดดเนื้อโยเกิร์ตเบาสบายไม่เหนียว แล้วก็ผิวดูกระจ่างใส เออ แล้วตอนนี้คือมีปัญหาผิวหน้าแบบแห้งเป็นบางช่วงเหมือนกัน เพราะอากาศมันชื้น ก็เลยลองดูเป็นกันแดดแบบนี้มานะคะ ถ้าเกิดใช้ดีจะได้ไปสอยใส่เต็มนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเราใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับของที่ไปตามมาจากร้านบิวเทียมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจื้อดึงกล่องพัสดุจากร้านน้องแป้งเหมือนเดิมนะคะ คือน้องแป้งได้เงินสนุกเดือนจริงๆนะคะ เพราะว่าร้านน้องเขาขายถูกแล้วก็ดีนั่นเองค่ะ ก็เลยตามมารัวๆนะจ๊ะ โอเค หยิบสิ่งไหนได้จะพูดสิ่งนั้นนะคะ ของค่อนข้างที่จะเยอะมาก จัดหนักจัดเต็มนะคะ โอเค มาเริ่มที่อันแรกเป็นการซื้อซ้ำ เพราะชอบมากจริงๆนะคะสำหรับ คาซีเออร์ค่ะ ในที่สุดน้องเขาก็ไปตามหามาได้แล้ว ทั้งทางที่ฉันใช้อันเก่าแบบกระมิดกระเมียนสุดชีวิตนะทุกคน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคิ้วนะคะ แล้วก็ติด favorite ไม่แน่ใจว่าประจำปีเลยหรือเปล่าของนุกด้วยนะคะ นุกอะชอบใช้น้องเขามาก แต่ว่าไม่ได้เอามาทำอะไรกับคิ้วนะ เอามาทำขนตาปลอม โดยเฉพาะข้างที่เป็นเมจิกแบบเนี้ยทุกคน จะดูยังไงดี เนี่ย มันทำขนตาปลอมข้างล่างอะขนตาปลอมข้างล่างแล้วมันเนียนมาก อย่างวันเนี้ยหนูก็ทำนะ แต่ว่าใช้อันเก่านะคะ อันนี้คืออันที่ซื้อมาสต็อกไว้ เพราะว่าอันเก่ามันเริ่มจะแห้ง เพราะใช้บ่อยมากจริงๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอะ ลองเอามาใช้ตอนหลังคือลองเอามาเขียนปลายคิ้วให้มันดูเข้มดูจึ้งดูเป็นทรง แล้วก็คือแบบเลิศมาก อันนี้ดีมาก แล้วก็ราคาดีมากนะ รู้สึกจะสิบกว่าบาท คือแบบถูกมากนะคะ อันนี้คือชอบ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 มากนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะใส่พิกัดร้านน้องแป้งใน description box นะคะ แล้วก็ลองไปถามน้องก็ดูนะว่า เออ ยังมีตัวนี้อยู่หรือเปล่า ตัวนี้ค่อนข้างเลิศมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มียังไงต้องขออภัยก็ลองไปดูตามแอปส้มแอปม่วงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยจึ้งมาก แล้วก็แม่ค้าก็ชอบใช้ด้วยนะคะ อันนี้นะ ต่อไปนะคะเป็น Eyeshadow Stick นะคะของแบรนด์ S เอ้ยไม่ใช่ เอส วี แซด วี อี วี นะคะ เออ ออกเสียงไม่ออกก็ขอ spell เป็นทีละตัวแล้วกันนะ อันนี้เป็น Eyeshadow Stick ที่แบบตอนน้องสวอตตอนไลฟ์อะ คือแบบว่ารู้สึกว่า เออ อยากซื้อมาลองนะคะ คือมันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นสี shimmer เออ ที่กล่องเขาไม่ได้บอกเบอร์มาทุกคนว่ามันคือเบอร์อะไร แต่น่าจะมีสีเดียว แพ็กเกจเป็นทองฮารุฮารามาก เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้ อ่ะ สวอตให้ดู เนี่ย สีสวยมากนะทุกคน คือเราสามารถจับมา match กับเมลินดา matte ที่เราซื้อมาจากบิวเทรียมก็ได้ หรือว่าทาสีเดียวแล้วออกจากบ้านก็คือ complete look ได้เลย สวยมาก แล้วก็เนื้อแบบ เนื้อโอเคเลยนะ เนื้อไม่แข็งไปไม่นิ่มเกินนะคะ แล้วก็ไม่หลุดด้วย บ้าจริง เออ นั่นแหละ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นหัวฟองน้ำแบบนี้เอาไว้เกลี่ยนะ เห็นปะ เออ มันก็จะช่วย blend ได้ดีนะคะ ก็จะ blend ได้ หรือว่า เออ เราอยากได้แบบเอามา tap tap หัวตาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ชอบมากๆ อันนี้ก็หลักสิบเหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอายไลเนอร์น้องแมวนะคะ อันนี้คือซื้อมาเพราะว่าแพ็กเกจล้วนๆนะคะ แพ็กเกจน่ารักมาก เป็นน้องแมว อันนี้เป็นแบรนด์คาคาซีนะคะ ปกติจะใช้แต่คาคาโช ยังไม่เคยใช้คาคาซีก็ลองดู อันนี้เป็นเบอร์ เออ brown นะ เป็นสี brown นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะ ลองเปลี่ยนดูบ้าง หลังจากที่แบบเราใช้แต่น้ำตาลเข้มโทนดำนะคะ นี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ แพ็กเกจน่ารักมากนะคะ เปิดมาคือแบบที่ฉันซื้อเลยเพราะอะไร ตอนเขาน้องเขาโชว์หัวแบบหัวปากกาเล็กมากมาก เผลอๆอันนี้เอามาทำเป็นขนตาปลอมด้านล่างนะคะ คือแบบ สะบัดนิดเดียวคือติดแล้ว
Wow.
คือแบบติดทนด้วยนะ ดูดิ คือดีอ่ะ อันเนี้ย ฉันว่าฉันต้องชอบต้องซ้ำแน่ แล้วก็แพ็กเกจแพ็กเกจน่ารักเกินนะคะ อันนี้ก็ไม่แพงเหมือนกันหลักสิบเหมือนกันนะคะสำหรับ อายไลเนอร์คาคาซีนะคะ ต่อไปเป็น blush on จากแบรนด์ไมก้านะคะ คือจำได้ว่าสมัยเรียนอ่ะ ฉันชอบไมก้ามาก ลิป matte เขาว่าเลิศมากที่เป็นแบบแท่งแบนๆหัวสีดำ แล้วก็ตอนหลังเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นหัวสีขาวนะ ใช้ดีมากนะคะไมก้า แล้วเขาก็มีตัว blush นะ เราก็เลยซื้อมานะคะ เป็นอันนี้นะไมก้านะคะ Peach and Color Blush Powder นะคะ เบอร์ที่หนุกซื้อมาจะเป็นเบอร์สี่เบอร์ดีนะ อันนี้ก็ลองไปสอบถามน้องเขาดูว่าเออยังมีไหม หรือว่าลองไปดูแอปส้มแอปม่วงนะคะ แบรนด์นี้มีขายแน่นอนไมก้า นี่ค่ะ สีน้องคือมะเขือเทศที่ถูกต้อง คือฉันก็ไปอีกแล้วก็อะไรแต่ก่อนก็อิน cool tone ไง เดี๋ยวนี้คือแบบผ่านเหล่า คือแบบสีมะเขือเทศมันกำลังมา ฉันก็อยากจะแบบแต่งโทนนั้นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยจัดเลยคือสีมะเขือเทศมากนะคะ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะมีกระจก แล้วก็ตัว blush มาให้ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช้หรอก เพราะว่าขนมันดูแข็งๆนะคะ แต่ว่าสี blush คือดีเลย เดี๋ยวจะมาลอง swatch ดูนะว่าผิว undertone เหลืองอย่างฉันใช้จะเป็นยังไง อุ๊ย แป๊บนึงนะ สีแบบว่า เออ ได้อยู่นะ นี่ แน่นอยู่ มันแดงมะเขือเทศที่แบบโทนเหลืองอย่างฉันก็ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าชอบไม่ชอบยังไงคงได้เห็นกันใน favorite หรือว่าถ้ามีโอกาสนะคะ จะมาทำแต่งหน้าไปเรื่อยหรือว่า how to ให้ได้ดูกันกับน้อง brush นี้ แล้วก็โทนเมคอัพแบบน้อง Tomato Girl นะคะมี brush ก็ต้องมีไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์จากแบรนด์ Novo เป็นอีกหนึ่งแบรนด์จีนที่หนูค่อนข้างชอบเลยนะคะอ่าอ่าชาวปาจิงโกะต้องรู้ดีใช่ไหมว่าฉันเป็นคนที่ไม่เกลี่ยแบรนด์แพงแบรนด์จีนแบรนด์ใดๆคือใช้แล้วสวยแล้วใช้แล้วจึ้งก็พอ Novo เป็นหนึ่งแบรนด์ที่นุกชอบนะคะ เพราะว่าเออผลิตภัณฑ์เขาว่าดีมากหลายตัวเลยนะ อันนี้เป็นไฮไลท์แต่ว่ารุ่นนี้นุกยังไม่เคยใช้ของเขานะคะ อันนี้ เป็นเบอร์ ศูนย์สี่นะคะ เป็นไฮไลท์ดอกไม้นะ เดี๋ยวจะดูคือแบบ เห็นสีแล้วแบบเอาเลยนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ แพ็กเกจสวยมากนะคะ อึบ จื้อดึงนี่ ไฮไลท์จะเป็นโทนแชมเปญนะคะ ก็แบบอมทองทองนิดนึง คิดว่ามันน่าจะเข้ากับผิวนุกอะนุกก็เลยเลือกมาเห็นปะ นางเล่นแสงนะคะ นางไม่มีฝุ่นเลยนะ ว่าไม่ได้เป็นแบรนด์จริงก็จริง แล้วก็มีกระจก packaging ก็คือดูดีนะคะ ตลับเล็กพกพาง่ายนะคะ อันเนี้ยคือแบบน่าจะติดเฟบนุกแน่ๆนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าฉันต้องชอบน้องนะคะ โอเค และต่อไปนะคะ ไปต่อนะ เราก็จะไปกันที่จื้อดึง blush อีกเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็น blush แบบ cushion ของแบรนด์ จี จี Bear อันนี้อาจจะคุ้นหน้าในตอตอช็อปก็มีแอปส้มแอปม่วงก็มีนะคะ ถ้าร้านน้องเขาหมดก็ลองไปดูตามแอปเหล่านั้นดู เบอร์ที่หนุกมาซื้อมาจะเป็นเบอร์ สามศูนย์หนึ่ง นะคะ เพราะว่าร้านน้องแป้งมีเบอร์เดียวนะ คือเห็นคนเขาหวีดในตอตอเยอะไง เราก็เลยแบบเอออยากจะลองดูว่าแบบ เฮ้ยมันน่ารักขนาดนั้นเลยไหมตึ๊บ แพ็กเกจน่ารักมาก มีความเป็นแบบสโนวงสโนไวท์นะคะ เปิดมาด้านในก็จะมีกระจกแล้วก็พับเป็นเนื้อสัก cushion แบบนี้มาให้นะคะ เปิดมาก็จะมีแบบนี้ นี่เป็นการเปิดครั้งแรกของทุกคนเลยนะ ดูดิ มีสีติดมาด้วย แต่ว่าแบบไม่ ฉันจะลองใช้ พับเขาดู ตื่นเต้นมาก เอานิดเดียว นิดเดียวนะ ไปดูดูสี <gasps> สีส้มนมนมนะคะ นี้จะแบบคนละแนวกับตัว โฟร์ ยู ทู ตัว Liquid Blush ที่หนุกชอบ โทนส้มอันนั้นจะแบบ เนี่ย ก็คืออย่างแก้มหนุกอะ มันจะมีความส้มแบบส้มเข้มนิดนึง อันนี้มันจะส้มติดขาวนิดนึงอะ เฮ้ยจะใช้ได้ปะวะ แต่ว่าถ้าใช้ได้มันก็แบบน่ารัก เหมาะกับลุคแบบส้มนมนมแบบชานมชาใจอะ ได้อยู่นะ เออ อันนี้คือแบบ เลิศนะคะ แล้วส่วนตัวคือแบบยังไม่เคยใช้บลัชที่เป็นลักษณะ cushion เดี๋ยวลองดูนะสำหรับตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็น Novo อันนี้ก็คือแบบ เห็นโนโวปุ๊บก็คือซื้อเลย ไม่คิดอะไรนะคะ แต่ว่าที่ร้านน้องมีให้เลือกน่าจะหลายสีอยู่นะคะ แต่เบอร์ที่นุกเลือกมาจะเป็นอันนี้นะ ได้บอกเบอร์ไหมอะ ที่ขอดูก่อน แพ็กเกจมันไม่ชอบไม่บอกว่าอ๋อมีอยู่ที่แพ็กเกจค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ สี่สี่ ที่นุกเลือกมานะ จะเป็นลิปสติกนะคะ ที่ด้านหนึ่งนะ จะเป็นลิปหมุนหมุนลิปสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านจะเป็นแบบว่าเนื้อ gloss gloss แบบนี้ เผื่อว่าแบบเราอยากได้ลิป prop up ก็คือใช้ตัวนี้จุ่มๆเอานะคะ เดี๋ยวจะ swatch ด้านลิปสติกให้ดู ทุกคนอาจจะคุ้นแหละ เพราะว่าแบรนด์ไทยก็มีอยู่แบรนด์ที่ทำนะ เออ แล้วก็ว่าจะไปซื้อเหมือนกัน อยากได้สีเดียวกับ Miss Grand Thailand นะคะ
ว้า
มา swatch กันเบอร์ศูนย์สี่
ว
เอ้ย สี่สี่ ปะ มันสวยมาก มันเป็นชมพูกลีบบัวที่แบบสาวผิวแบบ undertone เหลืองอย่างฉันสามารถใช้ได้อะ แล้วก็เป็นหวานที่ไม่ได้ดูหวานจ๋าเกิน เออ เป็นหวานที่แบบยังมีความแบบกลีบบัวดูสุภาพแต่ก็ดูแบบฝอได้ในทีเดียวนะคะ ก็เลยจับมาเลย อันนี้ก็ราคาดีอีกเช่นกันนะ ไปนะคะ เป็นลิปน้องแบลจากแบรนด์ แคปปูวินี่ อันนี้บอกตรงๆเลยนะว่าฉันซื้อเพราะแพ็กเกจอีกแล้วทุกคน คือแบบ โอ๊ย โดนแพ็กเกจตกตลอด อันนี้ก็แบบน่ารักมาก เป็นน้องแมวแบบนี้นะคะ เบอร์ที่หนุกซื้อมาเป็นเบอร์ศูนย์สี่ แต่คือแบบอันเนี้ยสีน้องน่ารักมาก และกลิ่นคือหอมมากทุกคนนี่ คือมันจะเป็นลิปที่แบบเหมาะกับน้องๆนักเรียนมาก อันเนี้ยคือครูจับโปะไม่ได้แน่ๆ ถ้าทามันจะมีความชุ่มชื่น แล้วก็แบบสีชมพูอ่อนๆ stain อยู่ที่ปาก แล้วก็สามารถแบบเติมได้ระหว่างวันเลยนะ หรือว่าใครที่แบบ เออ ไม่อยากแต่งหน้าอยู่บ้าน แต่เวลาพี่ๆที่มาส่งพัสดุจะได้ดูแบบเออ ไม่น่าโทรมเกิน ก็คือสามารถทาแบบนี้อยู่บ้านได้เลยนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะ ที่แบบเนี่ยกูคุณครูจับโปะได้ลองดู คือสีแบบเนียนเลยเนี่ย เนียนเกินนะคะ ต่อไป ไปต่อจ้า จะเป็นเซตลิปจาก แคปปูวินี่เหมือนกันนะคะ เออ แคปปูวินี่อีกแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขากระตู้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเซตลิปที่เป็นแบบนี้ ฉันซื้อเลยเพราะว่าอะไรคะ มันคุ้มไง มันมีทั้ง liner แล้วก็มีตัวลิปมาให้มาแบบนี้นะคะ เบอร์ที่นุกซื้อมาจะเป็นเซต A เออ เขามีเซต A B C นุกเลือกเป็นเซต A มานะ แต่จำไม่ได้แล้วเป็นไงนะคะ เดี๋ยวมาดูตัว liner กันก่อน ตัว liner คือเป็นแบบนี้ คือสามารถทาขอบปากแล้วก็ blend ให้มันเบอร์เบอร์สวยๆก็ได้ หรือจะทาขอบปากแบบเออ เราเป็นคนขอบปากเข้มแล้วแบบอยากจะได้ขอบปากที่มันดูจือ ก็จะใช้อันนี้ก่อนนะคะ หรือทาเต็มปากก็ได้ มา swatch กัน เห็นปะ เออ มันเป็นนูชมพูที่แบบแกทาปากแกจะดูเบลอ เพราะอันเนี้ยซื้อมาน่าจะเป็นเพราะนุกอะมีตัว โฟร์ ยู ทู ที่เป็นเบลอขอบปากสียิปโซ มันจะเป็นโทนนูดออกส้ม ก็เลยเอออยากได้เบลอขอบปากที่เป็นนูดชมพู แล้วตัวเนี้ยถูกต้องมากยายแคปปูวินี่เซต A นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวลิปสติก ก็จะเข้มขึ้นมา เนี่ย แกเห็นไหมว่ามันสวยมาก ถ้าทาคู่กันคือทานี้ขอบปากเลยข้างในคือเจอเบลอแบบ ถูกต้องถูกต้องที่สุด เป็นคู่ที่ถูกต้องแล้วก็ราคาไม่แพงไงก็ลองไปถามน้องแป้งกันดูว่าเผื่อยังมีนะโจ๊นะคะ ต่อไป ไปต่อนะคะ เราก็จะมาที่อันนี้ อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วที่ดังมากใน TikTok ใครก็พูดถึงแล้วราคาก็คือถูกมาก เพราะไม่ถึงสิบบาท อันนี้เก้าบาท เก้าบาทแล้วคือแบบงงอะนะคะ อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ เมียนนี่เหรอ คือแบบอ่านไม่ผิดอะ อ่านไม่ถูกขอโทษด้วยนะ คือแบบน้องจะมีลักษณะเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้ทุกคนคุ้นแพ็กเกจแน่นอน เปิดมาด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวดินสอเล็กมาก อันนี้ซื้อมาเป็นเบอร์เข้มนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอาจจะเป็น spoolie ทุกคน แล้วแบบ เดี๋ยวจะสวอตด้านนี้ให้ดูนะ เออ นี่ก็จะเป็นการลองครั้งแรกกัน หุยสีแบบ สีเข้มเลยทุกคน คือสีเข้มเลย แล้วก็ไม่ได้ติดแดงด้วยนะ เออ คือแบบเราติดทนอยู่ คือแบบถ้าใช้แล้วดีต้องมาบอกต่อเลยนะเนี่ย เพราะว่าเนี้ยมันถูกมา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 ก คือแนะนำให้ทุกคนใช้ของถูกและดี คือแบบ ถ้ามันดีฉันจะมาบอกต่อพวกเธอแน่นอนนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น อายแชโดว์จาก Novo ค่ะ คือแบบ อันนี้เป็นคอลเลกชันที่เราอยากได้มานานแล้วนะ Novo ขนมปังนะคะ เบอร์ที่เราซื้อมาจะเป็นเบอร์ศูนย์สามนะ เออ รู้สึกน้องจะมีสองเบอร์นะคะ ก็เป็นเบอร์ศูนย์สามกับอะไรสักอย่าง แต่อันเนี้ยมันจะเป็นโทนน้ำตาลติด glam ซึ่งเราอะถ้าใครดูคลิป favorite ประจำเดือนพฤษภาจะเห็นว่าซิวานาโทนช็อกโกแลตอะติดใช่ไหมอ่ะแล้วทำไมยังซื้อสีน้ำตาลอีกเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนกัน อันนั้นมันจะเป็นน้ำตาลโทนแบบน้ำตาลช็อกโกแลตอะมันจะมีความแบบติดส้มนิดๆแต่เนี้ยมันจะเป็นน้ำตาล glam เรียกไม่ถูก เป็นน้ำตาล glam อะน้ำตาลที่แบบน้ำตาลค่ะ this is a น้ำตาลและ this is a glamorous นะคะ คือน้ำตาลอันนี้ แต่ถ้าเกิดน้ำตาลช็อกโกแลตก็คืออันนั้น ก็เลยซื้อมา แล้วคือ Novo อะแกจะต้องพูดเยอะพูดแยะอะไร เพราะว่า pigment มันดีอยู่แล้ว เพราะฉันมี palette ของ Novo เยอะมากดู ไม่มี fall out นะคะ นี่ เลิศจึ้งนะคะ นี่ ดีไม่ดียังไง อยากให้มี how to ไหม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ถ้าใช้แล้วชอบติด favorite แน่นอน แต่มีโอกาสสูงที่จะติดนะคะ โอเค และต่อไปก็เป็น palette เหมือนกันค่ะ ซื้อมาสองสีไปเลยจบๆ น้องมีสองสีก็สองสีอะค่ะ ของกากาโช แบรนด์นี้เราค่อนข้างที่จะชอบเขาอยู่แล้ว ถึงแม้เขาจะชอบไปเอา reference มาจากแบรนด์อื่น เช่นอีอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่า anyways นะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็โอเคเลยนะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สองนะคะ จะเป็นโทนพีช เอ้ย ไม่ใช่พีช แพ็กเกจมันดูทำให้ดูเหมือนพีชใช่ไหม แต่พอเอาขึ้นมา เออ มันเป็นโทนชมพูอ่อนๆ แบบ cool tone คือพก palette เดียวก็แต่งหน้าได้แล้ว ก็จะมีอายแชโดว์มาให้นะคะ แล้วก็มี blush on ซึ่งอ่อนมาก คิดว่าอันนี้น่าจะ pop up ตัว eye brush เอ้ย blush แบบครีมได้สวยนะคะ แล้วก็มีไฮไลท์มาได้ให้ด้วย คือสามารถไฮไลท์ได้ทั้งหน้าและหัวตา นี่ก็คือลด อันนี้เบอร์ศูนย์สอง แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ขออนุญาตแกะ อีกอันนึงที่นุกตำมาจะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง งงไม่เรียงด้วยนะฉัน เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นโทนพีช เห็นปะ เออ อันนี้จะเป็นโทนพีช อันนั้นเป็นโทนอมชมพู พีช พีช วันไหนอยากได้พีชก็จะแต่งอันนี้ คือสวยนะ สามารถลง blush แล้วก็เวลาที่จะบอกว่าอีกหนึ่งเทคนิคการแต่งหน้าของหนูคือหนูจะชอบลงครีม blush ใช่ไหม แล้วก็ลง blush ที่เป็นสีอ่อนๆแบบเนี้ยนะคะ ลงหน้าแก้มหลังที่แบบแต่งหน้าเพื่อเป็นการเซตอะ มันจะดูนวลเนียนอองตองนะคะ เลิศมากนะ และชิ้นสุดท้ายที่ตามมาจากร้านน้องแป้งนะคะ ก็คือน้ำหอมอันนี้นั่นเองค่ะ เออ น้องเป็น Candy Baby นะคะ คือแพ็กเกจน้องน่ารักอะ ก็เลยตามมาเพราะว่าความน่ารักล้วนๆนะคะ แต่กลิ่นนะดมแล้วมันไม่ค่อยมีความเหมือนหนูเท่าไหร่ ตอนแรกหนูคิดว่าเออจะมีความน่ารักสุดทรงแพ็กเกจ แต่พอดมแล้วว่ามันจะแบบ มันไม่ได้แบบ fruity fruity มันออกหวานๆขนมขนมนะคะ ก็แบบเผื่อวันไหนอยากเป็นลุคคนดีก็อาจจะหยิบมาใช้ แต่ว่า ความนุกอาจจะชอบความแบบว่า ติด fresh fresh แล้วก็ fruity นิดๆ floral หน่อยๆ อันนี้จะแบบเป็นขนมนะคะ ก็เออเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้าชอบไม่ชอบยังก็ดู แต่ว่าแพ็กเกจน่ารักนะคะ และก็สุดท้ายสุดท้ายจริงๆ ของร้านน้องแก้มนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยน้องชอบแถมของมาให้ก็ขอบคุณมากนะคะ จะมี อี พี สิบสอง part สองใหม่ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะจุ๊เฮ้ยแล้วก็ unbox ชิ้นสุดท้ายนะคะ ขอปิดไปด้วยนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นสครับของเกเมรีนะคะ อันนี้ก็คือทางแบรนด์ส่งมาให้ในที่สุดนะคะ แล้วก็ได้มีของที่ได้ฟรีแล้ว เย้ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีไม่ดียังไงเนี่ย เดี๋ยวนุกจะมาใช้แล้วก็รีวิวนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านุกขอรีวิวตามจริงนะคะ แต่เนี้ยคือแบบแพ็กเกจดีมาก แล้วก็แบรนด์นี้นะคะ ใกล้จะเข้าไทยแล้ว ถ้าดีไม่ดียังไง ถ้าเข้าไทยเพื่อนๆก็คงจะได้ไปตามๆกันนะ อันนี้ก็คือแบบรีบมา unbox เลย เพราะได้พัสดุนะคะ คือชุดนอนเวอร์ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Unbox อี พี สิบสอง นะคะ ก็บางอย่างก็คือแกะไปแล้วด้วยความจำเป็นต้องใช้จริงๆ หรือว่าทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยรวบรวมมาให้เท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิป Unbox นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม หรือว่ายังไม่ได้กด subscribe ช่อง SNOOKZAPAJINGKO นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะ ตามชมยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ